ไปหามาแหว่โลด
โดย
มาสระผมนำเอื้อยดูๆแฮงม่วน
<laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัด บ่าวผู้ไทอีกแล้ว มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวสีลัดในมื้อนี้ก็คืออยู่เฮือนของสาวแหล้เสริมสวยเนาะ ซึ่งทุกคนก็อาจจะเป็นที่ฮู้จักว่าซั่นซะ ซึ่งเอื้อยแหล้เพิ่นนี่ก็ได้เปิดใจมาตั้งแต่ดนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวสีลัดเองก็ดนแล้วเนาะบ่ได้มาว่าซั่นซะ ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสว่าซั่นเนาะ ก็เลยมาหาทางเอื้อยเพิ่น หรือว่ามาหลิ้นมาเยี่ยมมายามนี่แหละ ก็มาถามมาไถ่เรื่องหัวใจของเพิ่นว่าเป็นจั่งใดคุมื้อนี้ ว่าปิดใจแล้วหรือยังพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวสีลัดเองก็คงคิดว่า FC หลายๆคนคงสิคิดฮอดและคิดถึงสาวแหล้บ้านเสริมสวยว่าซั่นเนาะ เพราะว่ามาหาเพิ่นเทื่อใดนี่พี่น้องเอ้ย ม่วนแล้วก็เฮฮาเนาะ เว้าจาดีพี่น้องเอ้ย ม่วนซื่นว่าซั่นซะ ทุกคนเอ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวบ่าวสีลัดก็จะพาหมดสุผู้สุคนเนาะ เข้าไปโอ้ไปลมแล้วก็ไปเยี่ยมยามหรือว่าถามไถ่ของเอื้อยแหล้เสริมสวยของเฮาพร้อมๆกันเลยทุกคน
สบาย
สบายดี
โดย
มาพบมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง โดนมาแล้ว
โดย โอ้ ฮอดแล้วบ่จักเดือนหนึ่งเนาะ โดนเติบอยู่เด้
เนาะ เดือนปลายเนาะ
แม่น
โดย
ตั้งแต่เปิดใจมาเดือนปลายเนาะ โดย ป้าเอ้ยว่าสิปิดมื้ออื่นนี่นะ
เว้าอีหลีบ่
แม่นอีหลีบ่
ปิดเพราะว่าบ่มีผู้คุย
แล้วกำลังสิดีใจนำเนาะ
กำลังสิ
คิดว่าปิดใจอย่าว่ามี
บ่ มีแต่คนคุยหลาย คุยละล้าขี้คร้าน
โดย
เว้าหยอก
สรุปนี่บ่มีคนจริงใจบ่เข้ามา
จักมีแต่แบบใดเนาะๆ
แบบคุยเล่นซื่อ
คุยเล่นแล้วล่ะ
เนาะ
ตรงกับเฮาก็บ่มีเวลาเนี่ยเนาะ
โดย โดย โอ้ คุยเล่นซื่อๆเนาะ ยังบ่มีคนแบบว่าจริงจัง และก็พร้อมที่แบบสิดูแลทางเอื้อยเนาะ มีอยู่บ่แบบน่ะ
มีผู้ใด
ตอนนี้บ่ กะ
โดย
รู้สึกว่ากะมีลมอยู่ แต่เริ่มเหลือหน่อยคนเลยนะ <laughs> เริ่มคัดออกไปแหละ เริ่มเหลือหน่อยแล้ว
บ่
แล้วเป็นอะไรเพิ่นเหลือหน่อยบัดนี้
เหลือหน่อย แบบลมนะ ลมอะ จักสิได้นานส่ำใด แต่เริ่มเหลือหน่อยแล้ว
โอ้ คือคัดเอาบ่นี่นะ
คัดออกเนาะ ลมละล้า
ลมเล่นๆเนาะ
บ่ฮับและโทรศัพท์ ขี้คร้าน
แม่น โอ้ แม่น สมควร
ผู้ใดให้บัตรเติมเงินก็ลมแต่นำผู้นั้นแหละ
โดย
คักๆๆ พี่น้องเอ้ย
แม่นเลยเนาะ
คักๆ มาแล้วมื้อนี้
โดย ก็คือยังหัวใจก็ยังเปิดไฟเขียวคือเก่า
โอ้ ว่างคือเก่า
มายามใดก็คือเก่าเนาะ ไปได้ใด
เก่า เดี๋ยวคนขี้ร้ายท้ายเปคือเก่า
โอ้ โดยๆโอ้ยเนาะ
สร้างเป็นเนาะหนุ่มเฮานี่ก็ได้ เลือกหลายเนาะหนุ่มเฮานี่เนาะว่าแล้วก็ได้
โดย
เอ้ามันมีบทเลือกหลายข่อยก็บอกว่าไปหาสาวๆงามงามเขาเปิดใจหลายคนอยู่ใดวะ
อืม เนาะ
บ่
ไปหาลมเอาโลดผู้ลมว่างๆเลยลมนะ
อา เขาเจ้าบ่มักบ่คนฮักแท้จริงใจนี่เนาะหรือว่าแนวใดเดะ
โดย คือทุกมื้อนี้ลูกค้าหลายบ่
เออก็หลายได้ล่ะหลายหลายหัก
อืม
มีมื้อนี้แหละว่างซุเจ้าก็คือมาเหมาะเจาะเด้อบ่
<laughs>
โดยโดย
เหมือนมีหยังมัน
เออมันมีแนว
สะกิดเนาะ
แม่น
ดึงดูดบ่
เออ
มีแนวดึงดูดว่าต้องมื้อนี้ต้องมาหาเอื้อยแหล่แล้วมื้อนี้ว่า
เออ
คือเพิ่นคือสิว่างหั้นนะ
โดย
อืม
มาก็ว่างอีหลีมามื้อนี้
แม่นแล้วล่ะเออแหละก็เหงาๆอยู่ได้เนาะเออเห็นน้องๆมาก็ดีใจอยู่
โดย
อ๋อย้านว่า
บางเทื่อเผื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอีกนั่นแน
โดย
เนาะ
โด
่
ย้านว่าอุ๊ย
ยโดย
น้องๆเข้ามาเนี่ยปุ๊บว่านะว่ามา <laughs> เนาะ
บ่แล้วบ่หยังเนาะ เออ
ย้านว่าโอ๊ยมาถ่ายมาได้ก็คือบ่มีผู้บ่าวให้จักเทื่อว่ะ
จังน่ะว่าโอ๊ย เอื้อยแหละขี้ร้ายก็ยังบ่อยากให้ถ่ายว่าขี้ร้ายแฮ่งให้ถ่าย
โอ้ยบ่มีดอกแนวนั้นเนาะ
เนาะคันรุ่นนี้ขี้ร้ายรุ่นต่อไปสิส่ำใดเด้บัดนี้
โดยโดยคือมาหาเทื่อใดก็เฮฮาเนาะ
มึง โอ้ยหาคนม่วนซื่น
ม่วนบ่มาหาเอื้อย
แม่นม่วน
ปานนั้นหนุ่มๆ
มาสระผมซอยเอื้อยดุๆ <laughs>
อื ม
<laughs> โดยโดยอา
ปานนั้นหนุ่มๆยังบ่อยากโอ้ลมจริงจังเนาะมาอยู่นำเอื้อยแหล่นี่รับรองบ่มีเหงา มีแต่ม่วนเฮฮาทั้งนั้นเลย น้องเอ้ย
แม่นแหละเนาะอืม
ชีวิตที่โศกเศร้ากลายเป็นสดชื่นสดใสแล้วนะ
หากเขาก็คือว่าเนาะเขาก็ย้านเราบ่จริงใจหักเฮา
ย้านคือกันบ่
ก็บอกเลยเด้ว่าเฮาต้องเบิ่งไปก่อนศึกษาไปก่อน
โดย
เออ ความช่วยเหลือเฮาก็ให้เบิ่งไปก่อนเฮาก็เว้าอะ
โดย
บ่ได้ว่าจำเป็นต้องหลวงต้องหลายแต่มีน้ำใจให้เฮาเนี่ยเฮาก็ลมได้เนาะ
โดย
โดย
เออบางเทื่อลมไปถูกข้อถูกมกถูกใจผัดอันนี้ปุบปับโลดโอ๊ยส่วนหั้นส่วนนี้ก็อยากยอมคือกัน
โดย เออ
แม่น
โดยโดย
มีแต่ว่าคุย
เงินยังบ่เคยได้จักกีบบัตรเติมเงินยังบ่เคยได้มีแต่ส่วนเจ้าเลยๆอย่าได้เด้อ
บ่
<laughs> บ่แม่นยั่วเด็กน้อยแหล้วเนาะ
เออ โอ้ย
อา
เห็นว่าเอื้อยห่างมาหลายปีก็เอื้อยอดได้อยู่
โดยโดย
อืม
<laughs>
จักไอ้ใดเนาะบ่ได้แบบว่าง่ายๆก็บ่ได้ใช้ใจคุยกันเนาะใช้แต่อารมณ์คุยกันอยู่บัดนี้
โดย
แม่น
คนเรานี่ก็
ลมนัวหัวม่วนเนาะคนเฮาเนาะก็มี
โดย
โดย
จิตจลักษณะว่าเออข้อยสิให้บัตรเติมเงินเจ้าเด้อเท่านั้นเท่านี้ข้อยลมเจ้าบ่แม่นว่าเป็นการซื้อการขายเนาะแต่ว่า
แม่น
โดย
เป็นการดูแลซึ่งกันและกันในเบื้องต้นซื่อๆ
โดย
เออถ้าลมถึกข้อถึกใจก็เอออยากเห็นหน้าอยากพ้อหน้าพ้อตาภาษียากซังพาสปอร์ตเอื้อยก็มี
โดยโดย
อ
โอ้
<laughs> เอื้อย
ห่านเห็นบ่
า
บ่ได้ให้เอาเงินว่ามาเฮ็ดพาสปอร์ตเด้อบ่เอื้อยเฮ็ดไว้เรียบร้อย
เห็นบ่ทุกคน
อื
โดยโดย
แสดงว่าเพิ่นนี่พร้อมไปเด้เนาะ
เออเอื้อยพร้อมมื้อใดเอื้อยไปมื้อนั้นนะ
อา
<laughs>
ชัดเจนบ่
หากต้องมีซอยกับเบื้องต้นก่อนคือเอื้อยเว้าหั้นแหละ
โดย
อื
เออแ
โดยโดย
ม
ต่ก็ผู้ใดบ่ซอยก็บ่เป็นหยังก็สิ
โดย
โดย
ลมก็สิยากๆหน่อยหนึ่ง
โดยยิ่งแบบว่าเอาลูกค้าก็ได้เนาะ
แม่นๆยากเลยเอื้อยเมื่อเฮือนเอื้อยก็เมื่อยแล้ว9โมง9โมงปลายนี่เอื้อยหลับเลยนะ
เวลาสิคุยก็บ่มีอีกทุกคนเลย โอ
บ่เมื่อยเนาะว่าแล้วเนาะ
้
แม่นๆ
โดยคือว่าเฮ็ดคนเดียวเนาะ
แม่น
ลูกค้าก็ได้เพราะว่าผ่านมามื้อนั้นก็เต็มร้านมื้อน่ะโอ้
ว่าพนักงานนี่จักคน
ส่วนหลายแล้วก็คนแถว บ้านขอกบ้านโคกบ่ดงนอกดงน้อยสนามไซแถวโรงจักรโรงงาน
โอ้ โด ย
ส่วนหลาย
โดย
มา
เป็นลูกค้าประจำบ่หรือว่าหน้าใหม่เลย
ลูกค้าประจำแล้วก็แนะนำปากต่อปาก
อ
โอื
ม้
ส่วนหลายร้านเอื้อยสิเป็นนั่นที่พวกการยืดผมเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่ายืดผมเฮายืดผมอ่อนแอเฮาก็ยืดได้
โอ
บ่สด้บ่เสียบ่หยังเฮายืดได้ผมหยิกฟูหยังเฮาก็ยืดอยู่ได้แลเขา
นี่เนาะแสดงว่า โดย
โดย
สิแนะนำมาปากต่อปาก
อืม
แล้วน้ำยายืดบ้าเฮาก็มันบ่เหม็นบ่ขิวอีก
ก็คือแบบว่า เนาะ
โดยคือใช้ของดีทั้งนั้นเลย
อืมโดย
แม่นทุกอย่างร้านเอื้อยบ่งามก็อย่าทุกอย่างของเอื้อยต้อง
ดีเนาะ
คุณภาพ
คุณภาพต้องมาก่อนว่าซั้นซะ
ก็โฆษณาไปทางช่องอีกได้
ที่
<laughs> โดย โดย อา
เบิ่งร้านจะบ่งามเนาะเพราะว่ามันก็ใช้ทุนตกแต่งเนาะว่าแล้วก็ได้
แม่นแม่นแม่นทุกอย่าง
โดย
บ่ได้เกี่ยวกับฝีมือใด
แต่ว่าอีแม่น
โดยแม่น
อืม
แต่ว่าเรื่องฝีมือนี่ โอ้ สุดยอดเนาะ
รับรองว่าเป็นรองใครพุ่นน่ะ
จนว่าลูกค้าติดใจ
หากินพอได้เลี้ยงลูกอยู่แต่ว่าบ่พอได้ซื้อ
โดย
โดย
หั้นซื้อนี้แต่อยากซื้อหั้นซื้อนี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็ดีใจดีใจดะ
โดยแม่นเนาะ
เนาะเคยได้แล้วบ่ตั้งแต่เปิดใจมานี่
โดย
ก็ได้อยู่ได้
ได้อยู่บ่
ได้อยู่เพิ่นก็ซื้อรถถีบให้ลูก
อืม อา
โอ
เพิ่น้ก็ช่วยเหลือได้
โดยๆโดย
เพิ่นซื้อให้ในแบบ
ก็มีดีมีดีอยู่มีดีอยู่บ่แม่นว่าบ่มี
โดย
โดย
ดีได
โดย
โดย
เออ
อ๋อซื้อรถถีบให้ทั้งลูกสาว
ก็
แม่ลูกสาวลูกชายได้ผู้ละคันได้
ผู้ละคันบ่
โอ้
แม่น
รถถีบปั่นบ่รถถีบหรือรถถีบไฟฟ้า
โดย
รถถีบบ่รถถีบปั่น
อ
ๆ โดืย
ม
เพิ่นก็มอบให้ตอนนั้นเพิ่นฝากมานำลุงใหญ่
อ๋อ
อาๆๆ
ๆ ๆโดย
อันเอามามอบเงินให้10,000แล้วก็เหลือเงินอยู่1,400ก็ซื้อหมูกระทะให้ลูกกินก็พอดีจุบเบิด
ๆ
เอ
<laughs>
อ
<laughs> ก็ยังขอบคุณเพิ่น
โอ้
ก็คือเพิ่นมอบเป็นเงินมาแล้ว
โดย
แม่น
เอื้อยไปซื้อเองบ่
แม่นไปซื้อเอง
อ๋อๆๆก็คือได้สองคันเนาะ
อืม
ได้สาม
สามบ่
3 คันเด้ ลูก 3 คนเนาะ
<laughs> ลูกสามคน
โอ
โดย
ของ
้
ผู้ละคัน
ลูกชายน่ะสิแพงแน่ได้
อ
อืม
4,000 ปลายก็
า
เพิ่นก็เห็นเด็กน้อยย่างไปหั้นแหละ
โดย
ก็คือเพิ่นซื้อให้นี่โดยความสงสารลูกบ่
โดย
แม่นแม่นลูกเต้า
หรือว่า อืม
ลูกเต้า
อืม อือ
อยากช่วยเหลือ
อยากช่วย
โดย
ก็เพิ่นก็บ่ได้ซื้อให้แต่ลูกเอื้อยดอกก็ซื้อให้หลายคนอยู่
เหลือเนาะ
โดย
แสดงว่าเพิ่น
ก็ช่วยหลายคนในช่วงนั้นบ่แม่น 5,000บ่ในช่วงที่ผ่าน
โดย
อ
มา
โอ
ได้ซื้อให้ลูกเอื้อ้ย
ืม แสดงว่าเพิ่นนี่มักช่วยเหลือคนเนาะ
โดย
แม่น
ๆโดยใจบุญว่าซั้นซะ
อืม
อา
เพิ่นก็มักช่วยเหลือคนแล้วก็ลมดีอยู่นะเพิ่นก็ลมดี
ก็ดีใจนำเนาะ อืมโดยๆๆๆ
ทางเอื้อยก็ได้ลมนำเพิ่นคักแน่
ลมอยู่ลมอยู่แต่ว่าบ่ได้ล้มถึงว่ากันมาแต่ว่าความห่วงใยแหละก็เพิ่นก็ถามไถ่ลูกเต้าเนาะไปจั่ง
โอ โดย
แม่น
ใดมาจั่งใดลูกหลานนั่น
โดย
นี่แหละ
นั่นนี่
โดยแม่น
ดี
ๆ
แต่เพิ่นก็ในช่วงนั้นบ่แม่น5,000บ่เพิ่นซื้อไปคราวเดียวหั้นนะเพิ่นฝากไปซื้อ
โอ้ โดย
ก็ช่วยหลายบ่อนหลายที่อยู่ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าแหน่ได้ยินเพิ่นว่าดอก
โอ้
ก็สาธุ
โดยๆ
แสดงว่าเพิ่นมีใจบุญช่วยเหลือ
แม่น
อืม
โดย
เรื่องความฮอกความมักนี่เพิ่นคือสิบ่ปานใดเนาะ
บ่ เบิ่งหาคือบ่
โดย
อืม
คือบ่ปานใดดอก
ตั้งแต่พู้นมาก็มีอยู่บ่ที่หนุ่มยื่นมือเข้ามาช่วยอีก
ก็ โอ้ก็ นี่แหละก็หายไปเลยได้ช่วงแรกๆก็พอได้อยู่วัดเติมหอกเติมเงินเออเริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้ว
โดย
เป็นจั่งใดบัดนี้เนาะ
เออ
เป็นนำบ่ได้ออกช่องโดนบ่เนาะ
เริ่มหายบ่ <coughs> บ่แม่นว่าเริ่มหายบ่แม่นว่าเอื้อยปิดใจเพราะว่าโอ้สิปิดใจเผื่อคนโน้นคนนี้เขาบ่กล้าให้ปิดป้าเขาคือ
โดย
เป็นจั่งใด
บ่สั่งเลยเนาะ
อืม
<laughs> อ๋อ
แสดงว่าตัวเพิ่นเองก็บ่กล้าชัดเจนเนาะเพิ่นจั่งบ่อยากให้ปิด
แม่น
ถ้าว่ามีหนุ่มให้เอื้อยปิดนี่เอื้อยบ่ปิดให้เพิ่นบ่
โดย
ฮะ
ถ้าแบบมีหนุ่ม
ก็เบิ่งการช่วยเหลือก่อนเลยเนาะโอ้อยู่ๆมาโอ้ข้อย
โดย
<laughs>
สิหอบไม้เจ้าปิดบ่ยอมคือกันเด้อ
อย่าเรามาว่าอ้าวอันทะแหล่ปิดใจข้อยแหน่ว่าข้อยสิคุยกับเจ้าเขาว่า
โดย
อ้อได้
ต้องเบิ่งเบื้องต้น
<laughs>
หลายคนมาถามอยากอยู่นำนี่ก็เอื้อยก็บ่ได้รับเพราะว่าความช่วยเหลือยังบ่ได้มีอยากมาอยู่นำนี่อยู่ในฐานะหยังแหละเอื้อยก็ต้องถาม
ก่อนเนาะ โดย โดย
เพราะว่าเอื้อยเป็นคนมีภาระเนาะ
โดย
โดยแม่น
เออ เอื้อยเป็นคนมีภาระเราต้องเบิ่งว่าอยู่ในฐานะหยัง ก็ต้องถามก่อน
โดย
เราก็บ่ได้รวยบ่ได้มีหยังเนาะ
อืม
แม่นอย่างน้อยก็เออให้ความช่วยเหลือมาเบื้องต้นเบื้องหยังก็ฮักแพงกันก็บ่เป็นหยังคันว่าบ่ได้กันก็เนาะ
แม่น
คันได้ก็ดีคือกัน
ได้ก็ดีเนาะบ่ได้
โดย
เออคันบ่ได้ก็ได้ความฮักแพงไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวก็บ่เป็นหยัง
ได้ก็ดีบ่ได้ก็รักแพง อืม อืม
โดยโดย
เออคนสบายๆอยู่แล้ว
บ่แม่นว่าบ่ได้ด้วยกันแล้วสิชังกันเนาะ
แม่นเอื้อยก็บ่
โดย
คือบ่ได้ก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันเนาะ
ได้ซังไผ เออ เขาอยากซังเอื้อยอย่าเขา
<laughs>
<laughs> แต่เอื้อยบ่ซัง
เอื้อยบ่ชังเนาะอืม
โดยโดย
คือเอื้อยนี่ก็คือสิชังคนบ่เป็นดอกคือว่ามายามใดก็มีแต่เฮฮาเนาะ
โดยแม่นแล้วทุกคนเลย
จักสิซังไปเฮา อยู่แบบนี้ของเฮาก็มีความสุขหั้นน่ะจักเราสิซังไปเพื่อหยัง
โดย ถ้าเราชังไปส่ำกับว่าเราสร้างศัตรูเนาะ
โดย
แม่นเฮาบ่ซังใด
แล้วก็สร้างให้เราคิดไป
เฮาคนค้าคนขายแม่น
อันนี้อีก แม่น
แม่นแม่นแม่น
แต่เฮาบ่เอามาหนักสมอง
แม่นถูกต้องจั่งซี้แหละอืม
โดย <laughs>
คือสิ่งเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เฮาช่วยเหลือคนได้เฮาก็ช่วยเหลือไปโดยที่บ่หวังว่าเขาต้องมาตอบแทนเฮาดอก
โดย
ก็อันนั้นก็เฮาก็มีความสบายใจแนวหนึ่งใด
แม่น
โดยแม่นแม่นแม่น
เออ ชีวิตเอื้อยบ่แม่นเอื้อยบ่เคยช่วยเหลือคนเอื้อยก็เคยช่วยเหลือยามเฮามีเนาะถึงเดี๋ยวนี้เฮาก็ลำบากบ่ก็ลำบากเป็นบางครั้งคราว
โดย โดย
แต่ว่าบ่มีสิ่งของเป็นของตัวเองซื่อๆ
อืม
โดยโดย
เออ จิตใจเฮาสบายก็สบาย
แม่นแหละเนาะ
ถ้าใจบ่สบายนี่สมองก็สิคิดไปเรื่อยเนาะสมองเราเนี่ย
ไหนแม่นผมก็งอกไวเด้อ
แม่น <laughs>
<laughs> บ่เออบัดนี้ได้สาระน้อยสิบ่คิดหลายเนาะบัดนี้
อย่าคิดหลายเด้ผมงอกไว
อืมตายหาก็ได้รู้หาก็รู้ได้นี่เนาะ <laughs>
โดยโดย
เออๆ
มักเจ็บหัวอีกผมก็งอกไวอีกคนได้คิดหลาย
แม่นเจ็บหัวเจ็บเส้นไปเนาะกินหลายนี่
เจ็บเส้น
อืมอือๆ
โดยโดย
คือเอื้อยบ่ค่อยเจ็บหัวเด้อเอื้อย
แม่นบ่
เอื้อยบ่ได้คิดหยัง
แม่น
เฮฮาเด้เนาะ
เอื้อยมีแต่ว่าเอื้อยมีแต่คิดว่า
คือสิม่วนตลอดเนาะ
<coughs> นะวันหนึ่งต้องเป็นของเฮา
โดยแม่น
เพียงแต่เอื้อยคิดว่าเฮาอยากมีความฝันเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
โดย
แต่ถ้าว่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังถ้าได้เฮาก็พร้อมที่ทุ่มเทกายและใจทุกอย่างเนาะ
โดย โดยอ
อ๋อโดยๆๆ
เพราะว่าเฮาก็เป็นคนบ่แม่นคนหล่อแหละนะ
าๆๆ
โดย
โดยโดย
แต่ถ้าบ่ได้ก็เป็นบุญวาสนาของเฮา ว่าคือสิอยู่ได้ส่ำนี้แต่เฮาหาต้องได้กินหั้นนะ
โดย
แม่นถูก
คันเราบ่หาก็บ่ได้กิน
เราบ่หาจักไผสิหาให้เราเนาะ
แม่นเราต้องคิดแบบนี้แล้ว
คันสิว่าอาศัยลูก
ก็มีความสุขไปแนวหนึ่ง
ลูกก็ยังเรียนอยู่เนาะแม่น
หนึ่งยังเรียนสองมาก็
ยังน้อย
เขายังน้อยแล้วบ่จักหยัง
แม่นยังน้อยอีก <chuckles>
น้อยก็น้อยบ่คือเราแต่กี้เนาะน้อยเรา
โดย
แม่น
แต่กี้เป็นสิ่งของเราขายได้เราขายเบิด
ขาย
แม่นๆ
ไปหาพร้อมอีกน้อยๆตะกี้น่ะ
หาแม่นมะกอกหั้นนะหล่นยังเก็บมาขายเอื้อยค่ะเออความทุกข์แต่กี้
<chuckles>
โดย
หากลูกคุมื้อบ่เป็นได
คือว่าไปตามยุคสมัยบ่เนาะ
แม่นมันไปตามยุคสมัย
แม่นแม่นจังว่า
อืม
หากลูกเอื้อยคุมื้อนี่เป็นนึ่งข้าวให้เอื้อยเอื้อยก็ยังสาธุบุญ
อา
เขาเยอะยังได้นึ่งข้าวได้ล้างถ้วยถูเฮือนบ่เกลี้ยงก็อย่ามันเอาถูหลำเอา
โดย
<chuckles>
<laughs> เฮ็ดให้เราสอนลูกแบบนั้นเด้ลิ้นโทรศัพท์เราก็ให้ลิ้น
<laughs> โดย
แม่น
อยู่เป็นบางครั้งคราว
คันว่าถูเรือนบ่เก่งก็อย่าเนาะมื้อแรกมื้อสองมื้อสามมื้อสี่ไปมันสิเกลี้ยงเองเนาะ
แม่นแม่นแม่น มันสิเกลี้ยงเอง
โดย
เขาเอิ้นว่าการเรียนว่านั่นแหละ
ค่อยพัฒนาไปเนาะ
แม่น
ค่อยเป็นค่อยไปเขาว่าซี้แหละ
<chuckles> โดย ออกมาเปิดใจก็คือ อยากไล่คน มาแบ่งเบาภาระทางเอื้อยเนาะ
แม่นซัปพอร์ตแหน
โ
ช่วยเหลือ
่
ดย
ได้นี่แหละ
แม่นแม่น
ซึ่งทางเอื้อยก็มีภาระเนาะ
โดย
แม่นเราเป็นคนมีภาระ
คันเข้ามาแล้วรับภาระทางเอื้อยบ่ได้ก็อยู่นำกันบ่ได้เนาะ
แม่น
โดย <chuckles>
ทุกอย่าง
อย่างน้อยก็
ก็คือเข้ามาแล้วก็บ่แม่นว่าทางเอื้อยสิเลิกเฮ็ดธุรกิจก็บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเดะเราต้องทำมาหากินอยู่หั้นได้
อา คือจะมาจะช่วยเหลือได้ในส่วนนี้ทางเอื้อยก็
โดย
อืมแม่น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 เราบ่ได้
หาอีกส่วนหนึ่งเนาะ
โดย
อืม
ให้เจ้ารับเบิด
แม่นคือ
เออ
โดย
มาช่วยกันแต่ว่าเจ้าต้องมี
แม่น
แบบอิหยังเอิ้นว่าเข้ามาแล้วต้องช่วยเหลือเราได้คือกัน
แม่น
อืม
โดย
คือ
คันคนอยากลมคือกัน เบื้องต้นน่ะก็ต้องแม่นเราต้องลมกันบัตรเติมงอกเติมเงินเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าเราเป็นคนอยากได้เนาะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจเราคนมีภาระ
โดย โดย
แม่นเงิน
โดย
เออ
ก็บ่ค่อยมีว่าซั้นตรงซะเนาะ
บ่
แม่นบ่
แม่นหยังเราคนเฒ่าแล้วบ่แม่นหนุ่มสาวที่ว่าจีบกันพิศวาสกันแบบ
โดย
เออด้วยใจใจซื่อใจใจแลกใจสำหรับเอื้อยมันบ่แม่น
อืม
อืม
มันเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
<laughs> เบิดแล้ว
บ่
<laughs>
เบิดแล้วใจแลกใจนั่น
<laughs> บ่
อืม
โดยโดย
เออ มีแต่ลมว่าหาเออฮักแพงความช่วยเหลือซึ่งกันและกันความดีมันมีเอง
โดย
โดย
ความรู้สึกดีๆแรกๆมันอาจสิบ่นั่นแต่ว่า
โดย
ลมไปลมไปความรู้สึกมันสิว่าเออเขาก็ดีกับเราส่ำนี้เนาะเขาก็ให้
โดย
โดย
โอกาสเราเขาก็ช่วยเหลือเรา
อืม
แบบนั้นหั้นนะเออเราก็ต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้ตอบแทนเขา
โดย โดย
ก็ต้องคิด
โดยแม่น
<coughs> บ่แม่นว่าสิเอาได้แล้วมาให้เราเชยเต้ยบ่แม่นเดะเนาะ
บ่ได้
เราก็มีสิ่งตอบแทนให้คือกัน
มีเราก็คนใหญ่แล้วเนาะ
โดย
เอาของเขามาหลายก็ย้านบาปเด้เอาละล่ะ
โดย
<laughs>
<laughs>
แต่ก็ว่าลำบากเนาะก็คือเห็นทางเอื้อยลงใส่บาตรเรื่อยอยู่เนาะแม่น
เพิ่นมักทำบุญเดะเนาะ
ลงทุกศีลบ่
ใส่อยู่วันศีลบ่หรือว่าหน้าบ้านส่วนหลายบางคันบางเทื่อบ่ได้ลงวันศีลก็หน้าบ้าน
โอ้
แบบเพิ่นมาบิณฑบาตจั่งซี้บ่
มันก็แม่นบิน
อื
โดย
ม
คันตื่นทานเอื้อยก็ใส่แต่เอื้อยก็บ่เฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์
โดย
เนาะ
โดยโดย
เราก็แบ่งกินแบ่งใช้
โดยโดย
โดย
บางเทื่อเงินเพิ่นให้มาเนาะสมมุติว่าผู้ใหญ่ใจดีว่าเออข้อยช่วยเหลือเจ้าเด้อ2,000 3,000เราก็เออส่วนนี้ก็เออเราก็ได้ซื้อของใส่บาตรทำบุญนำแล้วก็อุทิศว่าเออให้ได้
โดย
นะ
บุญนำกันบางเทื่อบ่ชาตินี้ก็ชาติหน้า วันใดวันหนึ่งเราก็มีโอกาสแบบนั้นหั้นนะ
โดยโดย
โดยโดย
โดย
เพราะว่า เราเนาะคนหนึ่งมาเราก็บ่แม่นคนโลเลหั้นน่ะ
โดย
คนศีลคนธรรมอยู่แต่ว่าให้ไปจำศีลหลายก็บ่ได้เดะ
<laughs> เวียกงานเราเนาะ
เวียก คนผู้เดียวอย่าเว้าหลาย
<laughs>
คนผู้
ล่ะ
โดยแยกร่างบ่ได้ว่า
เดียว เลี้ยงลูกคน
แม่น
ซั่นซะ
ผู้เดียวเลี้ยงลูกสามคนเนาะ
แม่น
เดียวเลี้ยงลูกพัดพ่อเฒ่าอีกเด้
พ่อเฒ่าอีกผู้หนึ่ง
อืม
แม่นโอ้ถือว่าสู้ชีวิตแรงเนาะเอื้อยนี่โอ้
รวมๆแล้วพอดีมีสี่ เก่งเอื้อยยอมเก่งแฮงอีหลี <laughs>
สุดยอดนะ <laughs> หาเงินผู้เดียว
เป็นจั่งใดเนาะหนุ่มโสดบ่มักคนเก่งบ่หรือว่าแนวใด
จั่งว่าเนาะ
จักว่าเก่งกว่าเขาก็บ่จักเขาย้าน
<laughs>
เขาเองเขาว่าโอ้ยข้อยยังบ่เลี้ยงบ่ได้คือเจ้าว่าโอ้ยข้อยย้านบ่ให้ย้านช่วยกัน
ย้านแม่นบ่จักเนาะ
หรือว่ามักแบบคนแบบ
โดยโดย
มาแล้วก็นอนใช้เงินหาท่าใช้เงินอย่างเดียวบ่เนาะ
จักว่ามักแบบนั้นเนาะ
บ่มักบ่คนแบบหามีธุรกิจของตัวเองหาเงินนำกันนี่เนาะ
<laughs> หาเงินเก่งเพิ่นบ่มักบ่เนาะ
เขามักแบบนั้นเขาให้นั่งกินนอนกินถ้าเลี้ยงลูกสาวข้อยเด้อนั่งกินนอนกิน
<laughs>
<laughs> โดยโดย
เลี้ยงลูกสาวข้อยแล้วเลี้ยงต้อยเอาหากัน11 ปี
7 ปีเลี้ยงแต่หา
<laughs> โอ้
เลี้ยงลูกสาวข้อยเอาเด้อ
เลี้ยงซำซาฮอดอัน20ปีซะเนาะ
ส่งเรียน ฮอด20 ปี
<laughs>
เขาสินั่งกินนอนกินให้เบิ่ง
<laughs>
โดยโดย โอ้ทุกคนเลย
เอาคนเลยมามื้อนี้ก็ยามใดเฮฮายามม่วนซื่นเนาะ
แม่นแม่น
มื้อนี้ก็มาลิ้นนะทางเอื้อยแหล่เพิ่นนี่แหละเห็นเพิ่นว่างว่าซั่นซะยามเพิ่นเหงาเนาะ
โดย
เออก็บ่เหงาแล้วบัดนี้
โด
<laughs> ยามเพิ่นเหงาหรือว่าจักเขาเหงาไปแหละนะสาระน้อย <laughs>
ยโดย <laughs> โดย เนาะ
ก็มีแต่ว่าสิขอ โตกลับได้บัดทางเอื้อยแหล่เด้อมื้อนี้เด้อ
เจ้าเจ้า
มื้อหน้าเราจะมาลิ้นนำใหม่ว่าซั่นซะ
เจ้า
โดย
ครับ
ไปหามาแหว่โลด
โดย
โดย
อ่ะ
มาซาผมนะเอ้ยดูๆแฮ่งม่วน
น่า
<laughs> โดยโดย
เอ้ยก็ได้เงินเลี้ยงลูกพร้อม
โอ
โด้ ย <laughs> เอาก็โอเคเนาะบัดนี้เนาะ
โดย อ่ะ โดยสิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้โดย
เออเจ้าเจ้า
โดย
เจ้า
สบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี